สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา สอนคนที่เข้า GTA San Andreas ไม่ได้ ที่ผมสอนไปคลิปที่แล้วนะครับ คุณอาจจะติดตั้ง ตัวเกม GTA ไปก่อนก็ได้ครับ ขั้นแรกคุณต้องเอา แบบนึงครับ คุณต้องหาโปรแกรม Android แล้วเข้าอันนี้แล้วคุณก็เอาไอ้ที่มันเป็น ไฟล์เขียนว่า GTA นั่นแหละ ใส่เข้าไป ไม่รู้ครับผมหาก่อน
ครับ
นี่ครับเขียนผิดครับ ไหนวะ
เดมิลิ
นี่ครับ น่าจะใช่ นั่นแหละไม่รู้แล้ว แล้วคุณ ก็ เอาใส่ไป อย่างที่ผมบอก ขั้นแรกคุณต้อง อย่าเพิ่งติดตั้งเกมเอาตัวเกมออกมาก่อนนะครับ เอาออกมาที่ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดอยู่ไหนวะ สมมติอันนี้คือดาวน์โหลดนะครับ คุณก็เอามาออกไปที่ดาวน์โหลด แล้วออกเสร็จแล้ว เอาออกมาที่ดาวน์โหลดนะครับคุณก็อย่าเพิ่งติดตั้งคุณก็ลากไฟล์ที่มันอยู่ข้างในที่ผมสอนไปคลิปที่แล้ว ที่มันเขียนว่าอะไรที่ผมบอกให้เอาเก็บใน Android นั่นแหละ แค่นั้นแหละ พอจะไป แค่นั้นแหละครับ แล้วคุณก็ค่อยติดตั้งเกมที่หลังคุณต้องลบตัวเกมไปก่อนนะครับ ถึงจะติดตั้งเกมได้พอเราติดตั้งเกมเสร็จคุณก็เล่นได้ อย่างที่ผมเล่นนะครับ
พูดกับใคร
ไปแล้วครับ